สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming คิดว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้ข่าวแล้วเกี่ยวกับที่มิโฮโยะแจกเพชรมา สี่ร้อย แล้วก็แจกปีกมาให้นะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนเป็นของรางวัลขอบคุณนักเดินทางก็เป็นของรางวัลประจำปีที่เพิ่มมานะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งทับสี่ เพราะฉะนั้นจะมีมาอีก สาม part นะ ซึ่งเดิมทีแล้วตัวปีกอันนี้มิโฮโยะเขาเคยประกาศเอาไว้ชัดเจนใน patch note ว่ามันจะมีการขายเป็น bundle ก็คือขายเป็นเหมือนแพ็กเกจนะครับ ซึ่งในแพ็กเกจนี้ก็จะมีตัวของ name card นะครับ ตัวนามบัตร มีตัวของเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ตัวของปีก แล้วก็จะมีเพชร หนึ่งพัน ก็คือมีของ สี่ อย่างนี้ที่คุณต้องจ่ายตังค์ซื้อ ตัวราคามิโฮโยะเขาไม่เคยประกาศนะ เคยมีข้อมูลหลุดว่าราคาประมาณ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้ามิโฮโยะขายเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า แต่เป็นว่าเดิมทีแล้วปีกอันนี้มิโฮโยะเขาวางแผนที่จะขายพวกเรานะครับ โดยราคาเท่าไหร่ไม่รู้แล้วกัน แต่ว่าเขาก็เปลี่ยนใจมาแจกพวกเราแทน เพราะดูเหมือนว่าถ้าเป็นภาษาฝรั่งมันก็คือ damage control ก็คือควบคุมความเสียหายนะ เพราะว่ากระแสจากดราม่าเมื่อวานมันค่อนข้างที่จะรุนแรง มิโฮโยะก็เลยเปลี่ยนใจมาแจกพวกเราแทนนะครับ สำหรับผมแล้วผมก็เฉยๆนะ เพราะว่าการแจกของรางวัลเนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ มันคือการเหมือนเอาเงินมาฟาดหัว <laughs> เหมือนเอาเพชรมาฟาดหน้าให้หุบปากเงียบไปอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จดหมายนี้ก็ไม่ได้มีคำขอโทษอะไร มิโฮโยะก็คงจะใช้วิธีเดิมก็คือว่า ignore ไม่สนเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีความผิดอะไรเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องขอโทษผู้เล่น แล้วก็ แล้วก็ใช้คำขอบคุณมาปิดแทน เอาของรางวัลมาปิดแทนอะไรประมาณนั้น สำหรับผมก็คงต้องรอดูยาวๆนะครับ ถ้าคุณพอใจกับของที่แจกแล้วก็ยินดีด้วยนะ ส่วนผมขอดูยาวๆก่อนว่าเขาจะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุหรือเปล่านะครับ วิดีโอนี้ก็มีเรื่องอยากจะพูดให้ฟังแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ